สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำแกงคั่วไก่นะคะ ใส่พริกแกงใส่กะทิค่ะ ก็ประมาณว่าแกงกะทิธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าเราจะทำแห้งหน่อย So hello my friends, today I'm going to cook just like stir fry chicken with bamboo and curry paste. So and then with coconut milk. I just want to make it not too much of gravy, so I call stir fry coconut milk <laughs> with chicken. Now what I'm going to do, this is ingredients I will put at the side. ทีนี้พวกเหล่าบรรดาเครื่องแกงก็จะเก็บไปไว้ด้านข้างก่อนนะคะ So now I got bamboo from Asian shop, from Thai shop in my hometown. ก็ได้หน่อไม้มาจากคนไทยนะคะ เขาเพิ่งแต่งงานมาอยู่ที่ในเมืองที่เราอยู่นี้ค่ะ ก็เลยโชคดีหน่อยนึง แต่น้องเขาก็มีของไม่มากนะคะ ก็เราก็ยังต้องไปในเมืองใหญ่อยู่ดีค่ะ แต่ก็ของบางอย่างก็สามารถหาซื้อได้ So the Thai girl who married with the German, she live in our hometown, so I can get some Asian or some Thai ingredients or material <laughs> for cooking, whatever you can say, the stuff for cooking Thai food. So now this bamboo I got from her shop. We eat a lot of bamboo. ก็นะคะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก Some big, some small. <laughs> It's okay. It gonna be alright. That's it for the bamboo. They already boil, so I just open up the package and <laughs> wash and then cut up. That's all. Put aside. So now I'm going to cut the chicken. We use less meat. ก็นะคะก็คนไทยก็จะกินเนื้อน้อยนะคะ เราก็จะไม่กินเนื้อเยอะ พวกเราจะเน้นไปทางผักมากกว่า ก็ไม่อยากให้กระดูกแตกมากอะค่ะ ก็ใช้วิธีทุบเอาอย่างนี้เอาละกัน พอดีมันแข็งด้วยค่ะ ก็เลยรีบหน่อยวันนี้ เดี๋ยวไม่ทันเวลา ตั้งหน่อย I cut a little bit bigger piece this time. Okay. So now I use curry paste and then I put cooking oil. ก็เพราะว่าใช้กะทินะคะ ก็เลยจะใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปด้วยค่ะ น้ำมันมะพร้าวมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ Yeah. Okay, it's too hot. <laughs> And then I put a little bit of shrimp paste. It's about half teaspoon. ก็ใส่กะปิไปนิดหน่อยค่ะ จะได้ไม่ต้องใส่เกลือ เอ้ย จะได้ไม่ต้องใส่ผงชูรส มันก็จะอร่อย พริกแกงเริ่มจะไหม้ Then I add a little bit of coconut milk.
ก็ใส่กะทิไปหน่อยนึงค่ะ ใส่กะปิไปหน่อยนึง So I add shrimp paste about half teaspoon and I add coconut milk. ใส่กะทิใส่กะปิไปมาประมาณสักครึ่งช้อนชานะคะ สักครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะ ซึ่งกะทิที่เราซื้อมาก็จะประมาณกึ่งกึ่งระหว่างหัวกะทิกับหางกะทิค่ะรอเรือรอลิงมันพันกันยุ่งวุ่นวายไปหมดโอเค So we stir fry the curry paste until fragrant. Then I add chicken แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ทีนี้ขั้นตอนนี้ต้องใช้ไฟอ่อนค่ะ ตอนนี้อยู่กลางนะคะ ก็จะใส่เป็นกลางค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ So in this stage I put medium high. We have to use low heat so that the meat will be juicy and let stir it, mix it well with curry paste. Then I put the cover. Leave it for a while. ก็จะพักไว้ประมาณสัก1 นาทีนะคะ ไม่เปิดไฟแรงนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเนื้อไก่จะแห้งไปหน่อยนึงค่ะ อันนี้ตามหลักโภชนาการนะคะ ที่ได้ร่ำเรียนมา <laughs> แล้วก็มาทดลองดูก็ปรากฏว่าก็จะอร่อยกว่าจริงๆค่ะ อร่อยกว่าการที่เราไปใช้ไฟแรงๆในการผัดนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวได้กินค่ะ So it doesn't take long, then we will be able to eat. เมื่อไก่ครึ่งดิบครึ่งสุกนะคะ ก็จะเดี๋ยวจะใส่หน่อไม้ค่ะ So when the chicken half cooked and then I put the bamboo. One more time.
Then I add more of coconut milk, just about 1.5 cup. ใส่น้ำปลาไปนิด เอ้ย ใส่น้ำกะทิไปประมาณถ้วยครึ่งนะคะ ถ้วยน้ำพริก ถ้วยของหวานนี่แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเติมน้ำปลานะคะ ไม่กล้าใส่มากเดี๋ยวกลัวเค็ม <laughs> So it's curry paste is a bit salty, so I just about 2 tablespoons of fish sauce. It's not that salty. Then I put on full high. ก็เปิดไฟแรงเต็มที่นะคะตอนนี้ แล้วก็ปิดฝา So I will taste it. <laughs> See how it tastes. If it's too salty. It is about right. ก็อร่อย มันก็จะได้รสเปรี้ยวนิดๆ It's a bit sour taste. I don't know where it comes from. Maybe in a process why they pack it in the packaging, the chicken still not done yet. I just want to stir it up, mix it together.
ก็จริงแล้วเนื้อไก่ก็ยังไม่สุกดีนะคะ แต่ก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วก็เปิดไฟแรงนะคะ ใช้ไฟแรง ปิดอีกรอบหนึ่งค่ะ Cover up again just to keep the heat in the wok เพื่อจะให้ความร้อนอยู่ในกระทะนะคะ อยู่ในกระทะ เดี๋ยวเติมน้ำสักนิด I add a little bit of water because it's a bit too dry. A little bit too dry, that's why. No other reason. เพราะว่าน้ำรู้สึกมันจะแห้งไปนิดนึงค่ะ ก็เลยขอเติมน้ำไปหน่อยหนึ่ง โอเค พอเดือดทั่วกัน When it boils simmering all of it, and then now I put the kaffir, or in Thai we call ใบมะกรูด ทีนี้พอมันเดือดหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ ก็ยังเปิดไฟแรงอยู่ดีแหละค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไป คนให้ทั่วกันสักนิดหนึ่ง อันนี้ตำรับของพี่เองนะคะ คิดขึ้นมาเอง This is my own recipe. Then I put the basil. In German they call Basilikum. This is Thai basil. เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย So it's done. That's it.
เสร็จแล้วค่ะ